สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องหนึ่งครับ อาจจะฟังดูสวนกระแสสังคมนิดหน่อยนะครับ ในโลกที่แบบทุกคนอยากจะเป็นใครสักคน อยากจะเด่นดัง แต่แนวคิดที่เราจะคุยกันวันนี้คือ ฉันคือไม่มีใคร
ค่ะ I am nobody.
ใช่ครับ ซึ่งมันมาจากแก่นคำสอนเรื่องอนัตตาในพุทธศาสนาเลยนะครับ จากช่อง YouTube Buddhism Podcast ที่เราไปดูกันมา
อืมค่ะ
เราจะมาดูกันว่า เอ๊ะ ไงกันแน่ครับ มันฟังดูเหมือนเราไม่มีค่าหรือเปล่าครับ
ค่ะ เป็นคำถามที่ดีเลยค่ะ จริง ๆ แล้วอนัตตาไม่ได้แปลว่าเราไร้ค่านะคะ แต่มันชี้ให้เห็นความจริงว่า สิ่งที่เรายึดกันว่าเป็นตัวฉันของฉันนะคะ แท้จริงแล้วมันไม่มีแก่นอะไรที่มันถาวรจริง ๆ จัง ๆ เลย
อ๋อ เหมือนที่เขาเปรียบกับแม่น้ำเหรอครับ
ใช่ค่ะ นึกภาพแม่น้ำที่ไหลตลอดเวลา น้ำมันเปลี่ยนไปทุกวินาทีเลยนะคะ แต่เราก็ยังเรียกแม่น้ำสายเดิม ตัวเราก็คล้ายๆอย่างนั้นละค่ะ คือมันมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา
หมายความว่าทั้งร่างกาย ความรู้สึก ความคิด ความจำ การรับรู้ต่างๆ ที่รวมๆกันเป็นเราเนี่ย มันก็ไม่ใช่ตัวเราที่แบบคงที่ถาวร
ถูกต้องค่ะ ในทางพุทธศาสนาจะมองว่าตัวเราที่เราเรียกกันเนี่ย มันคือการรวมกันชั่วคราวของ 5 ส่วนหลักๆ ที่เรียกว่าขันธ์5นะคะ มีรูปคือร่างกายวัตถุ
ครับ
เวทนาคือความรู้สึก สุขทุกข์เฉยๆ สัญญาคือการจำได้หมายรู้
อือฮึ
สังขารคือความคิดปรุงแต่ง เจตนาต่างๆ และสุดท้ายคือวิญญาณ คือการรับรู้ผ่านตาหูจมูก ลิ้นกายใจ องค์ประกอบพวกนี้มันเปลี่ยนตลอดเวลาเลยค่ะ ไม่มีส่วนไหนเลยที่เป็นตัวตนที่แท้จริงถาวร
แล้วการที่เราไปยึดว่า นี่แหละฉัน นี่แหละของฉัน
ใช่ค่ะ นั่นแหละค่ะ คือสักกายทิฏฐิ การยึดมั่นในตัวตนนี้เองที่เป็นรากของความทุกข์
เพราะว่าพอมันเปลี่ยนไปตามธรรมชาติของมัน เราก็เลยทุกข์
ต้องการ
พอฟังแบบนี้ปุ๊บคำถามยอดฮิตมาเลยครับ ถ้าไม่มีตัวตน แล้วใครทำกรรม ใครรับผลกรรม หรือที่สงสัยกันเยอะๆ ใครไปเกิดใหม่ครับ
ค่ะ เพราะพุทธเจ้าท่านไม่ได้ปฏิเสธเรื่องกรรมหรือการเกิดใหม่นะคะ แต่ท่านอธิบายในลักษณะของความสืบเนื่องค่ะ ไม่ใช่ว่ามีตัวตนหรือวิญญาณก้อนเดิมๆข้ามภพข้ามชาติไป
ความสืบเนื่องยังไงนะครับ
ลองนึกภาพเหมือนเราจุดเทียนเล่มหนึ่งต่อจากอีกเล่มที่กำลังจะดับนะคะ ไฟที่ติดขึ้นมาในเทียนเล่มใหม่ มันไม่ใช่ดวงเดียวกับไฟดวงเก่าเป๊ะ
อ๋อ แต่มันก็เกิดต่อมาจากไฟดวงเก่า
ๆใช่ค่ะ มันมีความสัมพันธ์ มีความต่อเนื่องกัน การกระทำความคิด กรรม มันก็สร้างกระแสแบบนี้แหละค่ะ ที่ส่งผลต่อไปเรื่อยๆ มีความต่อเนื่องของเหตุและผล แต่ไม่มีเจ้าของที่เป็นตัวตนถาวรจริงๆ
เข้าใจแล้วครับ แสดงว่าอนัตตาเนี่ยก็ไม่ใช่แนวคิดแบบสุดโต่งว่าทุกอย่างมันว่างเปล่าไร้ค่าหมายไปเลย
ไม่ใช่เลยค่ะ อันนั้นเป็นความเข้าใจผิดที่เจอบ่อยมาก อนัตตาไม่ใช่นิฮิลิซึมหรืออุเฉททิฏฐิที่ว่าตายแล้วศูนย์ทุกอย่างจบ แต่ก็ไม่ใช่สัสสตทิฏฐิที่เชื่อว่ามีตัวตนเที่ยงแท้
เป็นทางสายกลาง
ใช่ค่ะ เป็นทางสายกลาง คือเห็นตามจริงว่ามันไม่มีตัวตนถาวร แต่กระบวนการของเหตุและผลมันยังอยู่อยู่ ความหมายของชีวิตไม่ได้อยู่ที่การมีตัวตน แต่อยู่ที่การกระทำในปัจจุบัน อยู่ที่ศักยภาพในการพ้นทุกข์นี่แหละค่ะ
และเรื่องความรับผิดชอบล่ะครับ ถ้าไม่มีตัวตน ใครรับผิดชอบ
กรรมยังทำงานตามเหตุปัจจัยค่ะ ไม่ใช่เพราะมีใครรอรับผล แต่เพราะเจตนาและการกระทำมันก่อรูปกระแสของประสบการณ์ต่อไปเอง พอเราเข้าใจเรื่องอนัตตามากขึ้นเนี่ยค่ะ ขอบเขตระหว่างฉันกับคนอื่นมันจะจางลง เราจะเห็นความทุกข์ของคนอื่นได้ชัดขึ้น ไม่ใช่แค่สงสาร แต่เป็นความเข้าใจความเมตตาที่แท้จริงค่ะ
เหมือนที่เราไม่ยึดว่าทุกข์นี้ของฉัน เราก็เห็นทุกข์ของคนอื่นได้ โดยไม่รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องของเขาอย่างเดียว
ประมาณนั้นเลยค่ะ มันลดกำแพงลง มีงานวิจัยทางสมองใหม่ๆ ก็เจอว่า เวลาที่คนที่ฝึกสมาธิเก่งๆ นะคะ สมองส่วนที่คิดวนเวียนเรื่องตัวเอง default mode network มันทำงานลดลง เสียงในหัวที่ว่าฉันของฉันอดีตอนาคตมันเบาลง
อ๋อ เกิดเป็นความตระหนักรู้ที่มันกว้างขึ้นแทน
ใช่ค่ะ
แต่ในชีวิตจริงนี่สิครับ เราจะใช้ชีวิตแบบไม่มีตัวตนได้ยังไง เรายังมีชื่อ มีงาน มีครอบครัว
เราก็ยังใช้ชีวิตตามปกติ ตามสมมุติสัจจะหรือความจริงแบบโลกโลกนะคะ มีชื่อเรียกตัวเองว่าฉันทำหน้าที่การงานรับผิดชอบเหมือนเดิมเลยค่ะ
แต่ข้างในมันเปลี่ยน
ใช่ค่ะ คือในระดับปรมัตถสัจจะหรือความจริงแท้เนี่ย เราเข้าใจว่าบทบาทพวกนี้มันเหมือนเสื้อผ้าที่เราสวมใส่ชั่วคราว มันไม่ใช่ตัวตนแก่นแท้ของเรา
แล้วพอเข้าใจแบบนี้มันเปลี่ยนท่าทีของเรายังไงบ้างครับ พอจะยกตัวอย่างได้ไหมครับ
ได้ค่ะ สมมุติว่ามีคนมาวิจารณ์เราแรงๆเลยนะคะ
ครับ อันนี้เจอบ่อย
แทนที่เราจะรู้สึกปรี๊ดขึ้นมาว่า ฉันโดนโจมตี เสียหน้า ต้องปกป้องตัวเอง ถ้าเรามีสติ เราอาจจะแค่สังเกตเห็นว่า อ๋อ นี่คือเสียงที่ได้ยิน นี่คือความรู้สึกขุ่นๆไม่พอใจที่เกิดขึ้น นี่คือความคิดที่อยากจะเถียงผุดขึ้นมา แต่ลองหาดูจริง ๆ ตัวฉันที่มันถูกโจมตีเนี่ยมันอยู่ตรงไหนกันแน่
อ๋อ คือเห็นมันเป็นแค่ปรากฏการณ์ความรู้สึกความคิดที่เกิดขึ้นแล้วก็หายไป
ใช่ค่ะ ไม่ใช่ไปกดมันไว้นะคะ แต่เราไม่ไปสร้างเรื่องต่อเติมว่าฉันกำลังแย่ ฉันถูกทำร้าย พอไม่ยึดว่ามันเป็นเรื่องของฉันขนาดนั้น การตอบสนองของเรามันก็จะมีสติมากขึ้น ไม่ใช่อารมณ์นำ
หรืออย่างเรื่องแรงกดดันที่ต้องเป็นใครสักคนในสังคม
อันนั้นก็ชัดค่ะ พอเราเข้าใจว่ามันไม่มีตัวตนที่ต้องคอยสร้าง คอยปั้น คอยปกป้องตลอดเวลา แรงจูงใจในการทำอะไรต่างๆ มันก็เปลี่ยนไป อาจจะทำเพราะอยากให้งานมันดีจริง ๆ ไม่ใช่เพื่ออีโก้
หรือเรื่องเลี้ยงลูก
ก็อาจจะลดการเอาความคาดหวังของฉันไปใส่ที่ตัวลูก รักและสนับสนุนเขาอย่างที่เขาเป็นจริง ๆ มากขึ้น ไม่ยึดติดกับ story ว่าลูกฉันต้อง
การจะเห็นได้ชัดๆ แบบนี้คงต้องอาศัยการฝึกมองเข้ามาข้างในตัวเองบ่อยๆ ใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ การฝึกวิปัสสนากรรมฐานคือการหัดดู หัดสังเกต กายใจ ความคิด ความรู้สึกที่มันเกิดดับดับอยู่ตลอดเนี่ย เป็นเครื่องมือสำคัญเลยที่จะช่วยให้เราเห็นจากประสบการณ์ตรงเลยว่า อ๋อ มันไม่มีเราอยู่ตรงกลางจริง ๆ มันเป็นแค่กระแส
แล้วเป้าหมายสูงสุดของการเข้าใจฉันคือไม่มีใครนี่คืออะไรครับ อะไรคือแก่นของมันจริง ๆ
คืออิสรภาพค่ะ หรือนิพพานถ้าใช้ศัพท์ทางธรรม
อิสรภาพจากอะไรครับ
อิสรภาพจากกิเลสค่ะ โลภะ โทสะ โมหะ ซึ่งมันหยั่งรากอยู่บนความยึดมั่นในตัวตนนี่แหละ การตรัสรู้หรือการตื่นรู้เนี่ย ไม่ใช่การกลายเป็นใครที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมนะคะ แต่คือการหลุดพ้นจากภาพลวงตาของตัวตนนี่เอง
พอภาพลวงตานี้มันจางลง มันเกิดอะไรขึ้นตามมาครับ
ความสงบสุขที่แท้จริงมันก็เกิดขึ้นได้เองค่ะ เป็นความสงบเย็นที่ไม่ต้องไปวิ่งหาจากข้างนอก แล้วกำแพงระหว่างฉันกับคนอื่นมันก็บางลงหรือทลายลง
ความเมตตาก็เลยเกิดง่ายขึ้น
ใช่ค่ะ มันเป็นความเมตตาที่เกิดจากความเข้าใจในความเป็นจริงว่า เราทุกคนก็ตกอยู่ใต้กฎเดียวกัน คืออนิจจังทุกขังอนัตตาคำว่า I am nobody เลยไม่ใช่คำประกาศที่น่าหดหู่ แต่เป็นเหมือนกุญแจไขไปสู่ความเบาสบาย
เป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เราคลายความยึดมั่นลง
ถูกต้องค่ะ ชี้ให้เห็นความจริงของการดับทุกข์ ซึ่งเป็นสิ่งที่ต้องเห็นด้วยตัวเองนะคะ ปัจจัตตังเวทิตัพโพวิญญูหิ
ครับ เราก็ยังใช้คำว่าฉันเธอในชีวิตประจำวันปกตินะครับ แม้แต่พระพุทธเจ้าก็ยังทรงใช้
ใช่ค่ะ เป็นภาษาตามสมมุติ แต่จิตใจของท่านพ้นจากการยึดมั่นไปแล้ว เหมือนนักแสดงที่รู้ว่าตัวเองกำลังสวมบทบาท ไม่ได้หลงไปกับบทนั้น
พอเราไม่ยึดว่าความทุกข์ความเจ็บปวดนี้เป็นของฉัน ความทุกข์มันก็เบาลง
มันเบาลงเยอะเลยค่ะ เพราะเราไม่ได้ไปแบกมันไว้ ไม่ได้ทำให้มันเป็นเรื่องส่วนตัวที่ใหญ่โต
ครับ สรุปแล้วการเข้าใจแนวคิดฉันคือไม่มีใครเนี่ย ไม่ใช่เรื่องของการปฏิเสธคุณค่าตัวเอง หรือมองโลกแง่ร้ายเลย แต่เป็นการเหมือนปลดเปลื้องภาระหนักๆของการต้องคอยสร้างคอยปกป้องตัวตนตลอดเวลา
ใช่ค่ะ มันคือประตูไปสู่อิสรภาพ ความชัดเจน และการใช้ชีวิตได้เต็มที่ขึ้น โดยไม่ต้องแบกน้ำหนักของการเสแสร้ง หรือความกลัวว่าจะไม่เป็นที่ยอมรับ
เป็นการปลดปล่อยจากแรงกดดันที่เหนื่อยเหมือนกันนะครับ ที่ต้องคอยนิยามตัวเองอยู่เรื่อย
ถูกต้องค่ะ แนวคิดนี้จริง ๆ มันเหมือนเป็นเครื่องมือที่แยบคายนะคะ เป็นเอหิปัสสิโก คือชวนให้มาดูมาพิสูจน์ด้วยตัวเอง การเห็นความจริงข้อนี้ไม่ได้ทำให้ชีวิตมันจืดชืดนะคะ แต่มันทำให้กระจ่างขึ้น ชัดขึ้น
ๆ ไม่ได้ทำให้ใจชาด้าน แต่เปิดใจกว้างขึ้น
ใช่เลยค่ะ อิสรภาพในทางพุทธจริง ๆ แล้วเนี่ย ไม่ใช่แค่การมีทางเลือกเยอะแยะมากมายนะคะ แต่คืออิสรภาพจากการถูกบีบให้เลือก จากกิเลส จากความกลัว จากอัตตาที่คอยบงการเราอยู่ข้างใน
น่าสนใจมากครับ ฟังดูการมองอิสรภาพในมุมที่ต่างออกไป งั้นขอทิ้งท้ายเป็นคำถาม ให้ลองไปคิดตามกันดูนะครับ ถ้าอิสรภาพที่แท้จริงไม่ใช่เรื่องของการมีทางเลือกเยอะๆ แต่เป็นอิสรภาพจากการถูกบีบคั้นให้เลือกเพื่อตัวตน แล้วการตัดสินใจเรื่องต่างๆ ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ย มันจะเปลี่ยนไปได้ไงบ้าง ถ้าแรงขับเคลื่อนหลักมันไม่ใช่ตัวฉันหรือของฉันอีกต่อไป